เคารพธงชาติ เฮ้ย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 เด่นเลยเฮ้ยเอาเฮ้ยกลุ่มที่ยังใช้พรางตัวนี่เขาหยุดเคารพธงชาติกันเลยเฮ้ยแกวิ่งอยู่คนเดียวเลยเฮ้ยโอ้เด่นเลยเด่นมากเลย
เอาเฮ้ยหยุดกันทำไมวะเนี่ยนี่วิ่งอยู่คนเดียวเลย
ใช่เด่นมากด้วยดูดิ นั่นตำรวจก็เห็นแล้ว เรียบร้อยไหมล่ะ
ไปตำรวจ โอ้ยไม่น่าเลย
โอเค
อะไรกันครับเนี่ย
เวลาเปลี่ยน
อะไรฮะ
คนไม่เปลี่ยน
โอ้โห
จะมาบอกคุณผู้ชมเฉยๆว่าเวลาเราเปลี่ยนแล้วตลอดข่าวเช้านี้
เอาเหรอทำไม
ทำไมฮะ
อ้าว
นึกว่าเปลี่ยนคน
ไม่เปลี่ยนคน
คนเหมือนเดิม
เปลี่ยนแค่เวลาแล้วนี่เหล่าบรรดาข่าวเช้าก็มาส่งเราเข้าสตู
อ่ะแปะมือแปะมือ
เออ
อ่ะเร็วๆสิคุณ
เออ
เราจะข่าวเช้าไทยรัฐก็นี่ค่ะบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ใช่
จบปุ๊บ8:45มาเจอพวกเรา3 คน
ครับผม
จบรายการเราแล้วมีอะไรต่อ
อุ้ยมีเยอะ
มีรายการใหม่
วันนี้มีรายการใหม่
อะไรอ่ะ
อย่าลืมดู
อย่าเพิ่งไปบอกเขาบอกเขาเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
เดี๋ยวจะบอก
มา8:45จ้า เดี๋ยวเจอกันจ้า บ๊ายบาย